สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้สิพามาเก็บดอกกระเจียวเด้อครับ นี่ เห็นแล้ว อันนี้คือดอกกระเจียว นี่ครับว่า กำลังงามเลย ดอกจั่งซี้ ดอกกระเจียวขาวขึ้นกลางป่าธรรมชาติ หาง่ายๆ ครับ แบบเซเว่นนะครับ อันนี้เขาซุปเปอร์มาร์เก็ต อุ๊ย นี่ได้มาอีกแล้ว นี่ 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 ดอกกระเจียว นี่ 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 ดอกกระเจียว นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้แก่แล้วครับ นี่ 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 อันนี้แก่แล้ว อันนี้บ่เอาเด้อ อันนี้แก่แล้ว อันนี้ก็พอได้อยู่ครับ พอได้อยู่ กินกับป่นปลาทู กินกับป่นปลาดุก นี่ครับ พอได้ พอได้ กระเจียวขาวภู กระเจียวธรรมชาติ เป็นสมุนไพร กินแล้วอร่อย สมุนไพรคือหยัง สมุนไพรก็คือความอร่อยอร่อยของมันนี่แหละ เนาะ บ่าวตั้มเพิ่นลกเอา ลกเอาเด้อ ทุกคน บ่าวตั้มโสหลุบ เพิ่นมีกะต่า เก็บเร็วของเพิ่นอยู่เด้ บ่าวตั้มโสหลุบนี่ ย่างย่องๆ แล้ว ย้านจะหลงป่ากับปานนั้น โอ้ ปาดโอ้ สะท้อนแสง เห็นอยู่ดอกติ เอ้ย เอาเด็กน้อยมาปล่อยไว้อยู่ถ้ำตาการมื้อนี้ มีผู้ใหญ่เฝ้าอยู่ เพิ่นเล่นน้ำอยู่ถ้ำตาการ ก็เลยมาเลาะเก็บดอกกระเจียว เพิ่นผู้ลางคนมันก็หิวข้าว เพิ่นก็ดังไฟจี่ข้าวจี่ กินข้าวป่า เด็กน้อยเล่น จ้ำแจ่วกับดอกกระเจียวสดๆ เพิ่นว่า คือสิแซ่บ มันก็เป็นตาแซ่บอยู่ดอก เบิ่งเด็กน้อยบ่บูเล่นน้ำคาแต่กิน
โอ้ย มาแล้วตัวนี้จะจี
เออ ว่ะ งามอยู่ งัดใส่ปากยำบ่อยๆ ปลาแดกคุย โอ้ย
ปลาแดกตอน
ยอดเลย คิดฮอดพ่อใหญ่การเด้เนาะ ของเพิ่นมักนั่น เออ ส่งไปให้เพิ่นเบิ่งอยู่ดอก ทางสมุทรปราการ ดอกกระเจียวกำลังออก กำลังผือเด้อ อันนี้แม่นบ่ต้อม
แม่น
กำลังดี โอ้ มันมีหัวข้างล่างพร้อมต้อม ไอ้หัวขาวๆ ยาวๆ ไหม เอาไปอันหนึ่งอะได้หัวอันนี้ เอาไปลองซิมเบิ่งมันสิแซ่บบ่ บัดหามันแซ่บ บ่เบื่อกินดิ กินได้เบิดอยู่ดอก ธรรมชาติสร้างมาให้ครับ บ่ต้องซื้อเขาแก่เข้าป่า เข้าป่าซุปเปอร์มาร์เก็ต บ้านนอก ว่าแต่ย่างเข้าป่า เบิดแต่แนวกิน บ่มีแน่แต่เงินเติมน้ำมัน น้ำมันมันแพง ย่างเอา คันบ่คาเด็กน้อยย่างมาเด้นี่ บ่ขี่รถมาเด้ เข้าหลายเนาะ มาบ่ทัน เดี๋ยวเอาช็อตเด็ด เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งช็อตเด็ด โอ้ ฮู้ละบาดนี้ การหา ฮู้สูตรแล้วเด้อครับบาดนี้ บ่าวต้อมเพิ่นว่า แหย่หาอยู่ตังข้างเหง้าเพิ่นว่า บ่าวตั้มบ่ได้หาจั่งซั้นครับ ลองเพิ่นคือเพิ่นว่าครับ โอ้ งามครับ งาม งามดอกนี่ นี่ ตอนแรกบ่ฮู้ ฮู้แล้วบาดนี้ โอ้ย บ่บอกแต่แรก ฮู้แล้วบาดนี้มันเป็นจั่งใด มันสิอยู่ข้างๆ เหง้าว่าซั่น ตีหาเบิ่งว่าซั่น ก็อยากได้ดอกตูมมันเพิ่นว่า บ่าวตั้มลองเบิ่งครับ ตามที่เพิ่นแนะนำมา บ่าวต้อมเพิ่นได้เกิ่งกะตา สิเต็มกะตาแล้ว เลยถามสูตรการหา บ่เป็น ยังว่าบ่เคยหา ก็ยังว่าบ่เคยหา ก็ฮกฮกพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปาย ฮกขนาด หาดอกกระเจียว ไปกินกับป่นปลาเด้อ ปลาดุกมาเมื่อคืนสี่โต ได้ปลาดุกอุ้ยมา หาใส่เบ็ดใส่มองจั่งซี้ล่ะครับ ว่าสิไปกินกับป่นนะซั่นใด อันนี้มันแก่แล้ว มันแก่แล้ว แก่ บ่เอา มีในแล้วเพิ่นว่า กินบ่ได้เพิ่นว่ามันแข็งมันหยาบ มันขี้ดินหลายเพิ่นว่า ตอนแรกก็เอาเลยแล้ว ดึงเอา ดึงเอาเลยแล้ว บ่ฮู้เว้ย เออ พอแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ ก็งามเบ้อ นี่ นี่มันเป็นจั่งซี้ เขาว่า นี่มันเป็นจั่งซี้ <laughs> เพิ่นว่า บ่ต้องย้านว่ามันสิดับแนวว่าซั่นครับ มันเป็นคือข่า มันสิแตกมาใหม่ครับ หลกเอาเลยว่าซั่น บ่ต้องว่าสิดับแนวครับ คันมันสิดับแนวคือขุดเอาหัวมันครับ มันสิดับแนว แต่มาหากินนี่เฮาหลกเอาเลย บ่ต้องย้าน มันสิแตกมาใหม่ เพราะว่าหัวนี่อยู่ข้างล่าง หลกเอาเลย นี่ หลกเอาเลย เอ้ย เข้ามา นี่ นี่ครับ ส่ำนี้ก็พอกินอยู่เด้อนี่ เห็นเขาขายในตลาดก็มีแต่ดอกจั่งซี้ละ เขาก็ลกเอาอันนี้ ก็ลกเอานี่แหละ นั่นเห็นบ่ ลางเทื่อมันม่านปุ๊บปุ๊บ คือควายแม่ม่านมันก็สิเป็นปุ๊บนะ ดึงขึ้นมาบัดนี้ โอ้ย โอ้ย สวย เอา เดี๋ยว มีอันงามๆ มาสิเบิ่ง พาเบิ่งอีกครับ กำลังได้ส่ำนี้ครับ เครื่องถุงอะไรยังบุ <laughs> คือพอกินกับป่นน่ะ บัว โอ้ หลงทาง หลงป่าแล้ว เออ บ่หลงป่า หลงทางคือว่าบ่มีทาง <laughs> โอ้ ได้ละตุ้มนี่ นี่ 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 นี่โซน มันเป็นโซนเด้อ โซนขึ้นใหม่กับโซนขึ้นใหม่ มีแต่โซนแบบมันสิเลย คันแม่นโซนเก่าก็มีแต่ดอกเก่าดอกแก่ นี่มันขึ้นเป็นช่วงเป็นระยะ ดอกรอบแรกมันสิแก่เนาะ เอ้ย อันนี้ก็ดอกใหญ่ๆ เด้ กินได้อยู่ หากแต่ว่า เอาอยู่บ่ โอ้ย ดอกนี่นะ อลังการ โอ้ย เอาคือเก่า กินบ่ได้จั่งว่ากัน มัน คันแก่ถิ่มก็ถิ่มละ มีออกเพิ่นมักอยู่ดอก แถวเพิ่นใหญ่ อุ้ย อันนี้ใส่ได้อยู่ อุ้ย ใส่ได้ ใส่ได้ มีหัวพร้อม หัวอันที่เป็นคือจั่งมันสาคู กินได้กันนี่เนาะ
กินได้ทั้งหมดทั้งใบ
โอ้ เด้อ หัว อันนี้หัวกระเจียวนะครับ เป็นหัวคือจั่งมันสาคู จะลองชิมเบิ่ง งำงำ เออ เลย ดอกอ่อนๆ ยั่วๆ แซ่บ ลวกกะแซ่บ ดอกอัวๆ ดอกแก่ๆ มาที่มันหันออกหลายอยู่เนาะ เพราะว่ามัน ดอกมันแก่ออกหลายนะ ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะ มันจะออกหลาย มันฝนไง ฝนลงมันก็เลยแตก
กำลังหมานขึ้น
โอ้ ตอนนี้ก็สิประมาณจักโมง บ่าย 2 กว่าๆ เข้าบ่าย 3 ประมาณนี้ เพราะว่าไปกินข้าวเที่ยงแล้วเพิ่นก็มา ข้าวเที่ยงเพิ่นกินประมาณบ่าย 2 บ่ายโมงมั้ง อันนี้ เออ ข้าวเช้า ตั้งสิเอาไปให้ช้างกินก่อน ให้ช้างกิน ให้ช้างกิน
นี่
เฮ้ย สวยงามทีเดียว
หารุ่นนี้ รุ่นช้างว่ะ เอ้า
ไม่เอา
นี่รุ่นช้าง
เออ รุ่นนั้นก็เอาได้ ได้ ได้ รุ่นนั้น เอาอยู่ ถ้าแม่นยาวก็สิไปลงยูทูบก่อนเด้อ กันสิมาลงเฟซบุ๊กให้เทื่อหนึ่งมันจั่งสิลงได้ ก็สิไปตัดลงยูทูบนำช่องบ่าวตั้มโสหลุบเด้อครับ ติดตามนำแหน่ กดไลค์กดแชร์ บัดนี้ก็สิตัดต่อไปลงเฟซบุ๊กครับ เฟซบุ๊กเพจก็บ่ทันมีเด้อ บ่ทันลง บ่ทันเฮ็ดเพจ บ่มีเวลาครับ มีแต่เวลาเฮ็ดเวียก ว่างๆ พักอย่างกับมาหากินหาอยาก อยากกินหยังก็ย่างเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตจั่งซี้ล่ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต มื้อนี้มาซุปเปอร์ตาการ ซุปเปอร์พญาการ ซุปเปอร์ถ้ำพญาการ คันหาเห็ดก็มาหานี่ล่ะ ซุปเปอร์นี่ล่ะ คันมาหาดอกกระเจียวก็มาหาซุปเปอร์นี่ล่ะ เออ จั่งซี้เขาว่าใส่ได้เด้อ หยวกกล้วยเล็กๆ หยวกกล้วยเน้น
ๆ มันกำลังท้อง
มันกำลังสิท้อง
เออ ตัวนี้ก็โอเค
อ่ะ เอาคลิปพักแค่นี้ก่อนเด้อ ก่อนสิฮอดพะลาน ฮอดพะลานก็สิบ่ได้ถ่ายดอก ว่าสิเก็บกระเจียวแล้วก็สิไปถ่ายเด็กน้อยเล่นน้ำต่อบัดนี้ มันเป็นบรรยากาศแบบน่าเที่ยวขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย ไผอยากมาก็มาเที่ยวได้เด้อ บ่ได้เสียเงินดอกครับ เข้าฟรี เข้ามาเลย มีพะลาน มีน้ำตก มีถ้ำ น้ำไหลเย็น บางหันเด็กน้อยก็จับปิงมาเล่นกันว่าซั่น ม่วนบักคักว่าซั่น เลยปิงมาเล่น โอ้ย ออนซอนเพิ่น เพิ่นได้เล่นปิง ปอมแปบก็เล่นปิงว่าซั่น บ่เคยเห็นปิง ว่าจะเอาไปเลี้ยงว่าซั่นว่า เพิ่นเลี้ยงแต่หนอนน่ะ หนอนผีเสื้อ เพิ่นเห็นปิง เอาปิงไปเลี้ยงว่า ม่วนกุ๊บ <laughs> บ่ฮู้จักหม่อง <laughs> พากันเล่นปิงม่วนซั่น ทั้งพ่อกับแม่ย้านสิตาย โอเคเด้อ โอเคเด้อ